ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวิดีโอวันนี้นะคะมอสกลับมากับวิดีโอเกี่ยวกับผมอีกแล้วนะคะก็จะมา styling ให้เพื่อนๆดูทั้งหมด 3 ทรงด้วยกันนะคะก็เรียกได้ว่ากลับมาทีเนี่ยเอาให้คุ้มจุใจกันไปเลยนะคะก็ทรงแรกนะคะก็จะเป็นทรงที่เหมาะกับการไปทำงานนะคะคือสุภาพสวยจริงนะคะแล้วก็ทำได้จริงเพราะมันง่ายแล้วก็เร็วนะคะสามารถทำได้ทุกเช้าเลยนะคะส่วนทรงที่2นะคะก็จะเป็นทรงที่เพิ่มความแบบว่าดูโฉบเฉี่ยวให้กับใบหน้านะคะจะเป็น party look นิดนึงนะคะเป็นทรงที่ inspired by Ariana Grande นะคะส่วนทรงที่3เนี่ยหมอคิดว่าเหมาะกับการไปเดทกับแฟนนะคะหรือว่าจะไปกินข้าวเดินห้างเล่นกับเพื่อนค่ะเพราะว่ามันทำได้ง่ายแล้วก็ทำให้หน้าเราดูเด็กแล้วก็สดใสขึ้นด้วยนะคะและแน่นอนค่ะเปลี่ยนทรงบ่อยอย่างนี้นะคะผมหมอจะต้องมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงนิดนึงนะคะหมอก็เลยจะมาแชร์เทคนิคของหมอด้วยนะคะเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจนั่นเองค่ะจะสังเกตได้เลยนะคะว่ามีการทารุณกรรมเกิดขึ้นกับเส้นผมรากผมแล้วก็หนังศีรษะของหมอนะคะถ้ามันไม่ strong จริงเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะร่วงหมดหัวแน่ๆเลยนะคะแต่ก่อนเนี่ยหมอก็เคยเป็นคนที่มี concern เรื่องผมบางลงเหมือนกันนะเพราะว่าแบบเป็นคนที่ทานอาหารไม่ครบ5หมู่นะคะเจอเคมีนะคะทำสีแล้วก็โดนความร้อนตลอดเวลานะคะเหล่านี้เนี่ยก็เป็นปัจจัยที่เอื้อต่อการขาดหลุดร่วงของเส้นผมของมอนะคะซึ่งมอนะคะก็ถามไปในแฟนเพจว่าเฮ้ยผมเต็มห้องน้ำเลยอะท่อแทบตันนะคะเวลาที่สระผมแต่ละทีเนี่ยทุกคนก็แนะนำเข้ามานะคะว่าเฮ้ยทานอันนู้นทานอันนี้สิหมอก็เลยไปหามาลองนะคะตัวนี้เนี่ยที่หมอกินอยู่นะคะ Blackmore Biotin H Plus นั่นเองค่ะเป็นอาหารเสริมที่ทานวันละเม็ดนะคะเพื่อบำรุงเส้นผมของหมอให้แข็งแรงจากภายในสู่ภายนอกนะคะตัวนี้เนี่ยหลักๆแล้วก็จะมีไบโอตินนะคะสารสกัดจาก horsetail แล้วก็ millet นะคะก็จะช่วยทำให้ผมของเรานะคะสุขภาพดีแข็งแรงขึ้นนะคะรากผมเนี่ยแข็งแรงทำให้ไม่ขาดหลุดร่วงนะคะแล้วก็มันเนี่ยก็จะช่วยให้ผมเราดูเงางามด้วยคือ everything for hair นะคะแล้วก็มันก็จะช่วยเรื่องเล็บของเราด้วยเหมือนกันค่ะก็ถ้าใครพร้อมแล้วนะคะไปชมกันเลยค่ะ อุปกรณ์เพียงอย่างเดียวของเราสำหรับทรงนี้นะคะก็คือเครื่องหนีบผมตรงนั่นเองนะคะหมอจะเอามาใช้ในการม้วนปลายนะคะก็ใช้เครื่องหนีบผมนะคะดึงออกไปนะคะแล้วก็พอใกล้ๆจะสุดปลายผมเนี่ยเราก็หักข้อมือเข้านะคะแล้วก็ดึงให้มันสุดผมนั่นเองค่ะก็เทคนิคในการทำให้ผมดูมี volume แล้วก็ไม่แข็งนะคะก็คือเวลาเราดึงเนี่ยเราดึงออกมาข้างหน้าตัวนะคะผมมันก็จะไล่ระดับแล้วก็ออกมาเป็นแบบว่าลอนที่ดูมี volume หนาแล้วก็ดูสวยไม่แข็งนั่นเองค่ะ ทำอย่างนี้กับทุกช่อเลยนะคะตลอดทั้งเส้นผมนะคะจนหมดค่ะแต่ว่าผมช่วงที่มันมาเฟรมหน้าเรานะคะก็คือตรงหน้าผากเราเนี่ยหมอก็จะแบ่งออกมาแยกนะคะเสร็จแล้วหมอก็จะม้วนนะคะแต่ว่าอันนี้หมอจะม้วนขึ้นนะคะเราก็จะไม่ดึงไปหน้าลำตัวแล้วก็จะดึงขึ้นข้างบนนะคะเพื่อเพิ่ม volume นั่นเองแล้วก็ดึงตลอดนะคะเสร็จแล้วมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะมันก็จะเป็นแบบว่ามี volume นั่นเองค่ะ ทรงที่2นะคะก็จะเป็น Party Look Inspired by Ariana Grande ค่ะ อย่างแรกนะคะเพื่อนๆก็จะต้องรวบผมตึงเลยนะคะ ครึ่งหัวเนี่ยรวบขึ้นไปให้หมดเลยค่ะ ตั้งแต่หูนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใครมีลูกผมเยอะๆแบบมอสนะคะ ก็แนะนำให้เก็บให้เรียบร้อยนะคะ ด้วยสเปรย์นะคะ แล้วก็หวีเก็บค่ะ ถ้าใครผมหนาอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถแบ่งปลอยผมเล็กๆออกมาจากหางม้านะคะ แล้วก็ซ่อนหนังยางของเราติดกิ๊บก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ แต่ว่ามอสนะคะ อยากเพิ่มความดู glam นะคะ ดูผมเยอะขึ้นไปอีกนะคะ ด้วยการติด hair piece ค่ะ ก็ง่ายๆนะคะ ติดรอบหางม้าเมื่อกี้นี้เลย ติดเสร็จปุ๊บนะคะ มอสก็จะเอาปลอยผมอีกเหมือนกันนะคะ เอามาซ่อนหนังยางค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้ว ค่ะทรงสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเปียที่ดูชิลๆ อย่างแรกเลยนะคะ มอสก็จะโกยผมด้านหน้านะคะ ไป อีกฝั่งหนึ่งให้หมดเลยนะคะ มอสว่ามันทำให้ดูเป็นแฟชั่นมากขึ้นนะคะ ถักเปียนะคะ อันนี้มอสจะถักเป็นเปียตะขาบเส้นเล็กนะคะ ฟืบก็ถักไปจนสุดแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการเพิ่ม volume ให้กับเปียของเรากันนะคะ ก็มีเทคนิคก็คือค่อยๆดึงนะคะ จากด้านบนนะคะ ลงด้านล่างนะคะ ไม่งั้นถ้าดึงจากด้านล่างขึ้นข้างบนเนี่ยมันจะแบบดึงกันไปดึงกันมานะคะ ไม่เสร็จเราก็ไม่สวยสักทีนะคะ ก็ดึงเสร็จแล้วนะคะ ค่อยมัดหนังยางนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ก็เป็นทรงที่น่ารักมากๆนะคะ คือทำไปไหนก็ดูสะดวกดีนะคะ ผมก็ไม่รกรุงรังหน้าด้วยค่ะ ดูลดอายุลงไปได้เยอะเลยค่ะ ซึ่งมอสว่านะคะทุกคนควรจะหันมาใส่ใจกับความหนาแล้วก็ดูมี volume ของเส้นผมให้มากขึ้นนะคะ ไม่ใช่แค่กับผู้หญิงนะคะ กับผู้ชายก็ด้วยค่ะ เพราะว่าการที่เรามีผมบางเนี่ยมันทำให้เราเสียความมั่นใจอย่างสุดๆไปเลยนะคะวิดีโอวันนี้นะคะ ก็ต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ามอสไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ